สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาว Jidabha Kayankarn รหัสนิสิต 6130302096 ค่ะ วันนี้จะมาทำแบบฝึกหัดวิชา Mechanics of Materials
แบบฝึกหัดข้อที่ 8.27 ถังรับความดันทรงกระบอกดังรูปมีความหนา 8 มิลลิเมตร ทำการเชื่อมแผ่นเหล็กเข้าด้วยกัน โดยมีแนวรอยเชื่อมทำมุมกับแนวระนาบแนวขวางของทรงกระบอกเนี่ยเท่ากับเบต้าเท่ากับ 20 องศา เมื่อใช้บรรจุแก๊สที่มีความดัน 600 kPa เนี่ยจงหาความเค้นตั้งฉากในแนวรอยเลื่อน แล้วก็ขอไข่ความเค้นตั้งฉากขนานกับแนวรอยเลื่อนด้วยรอยเชื่อมค่ะ เราก็จะมาเริ่มวิธีทำเขาเนี่ยกำหนดมาเขียนก่อนว่ากำหนด T ก็คือความหนาเท่ากับ 8 แล้วเขาก็กำหนดความดันก็คือให้ P เท่ากับ 0.6 เมกะปาสคาลค่ะ ต่อไปเนี่ยเราก็จะเริ่มหาก่อนเลย เริ่มที่ส่วนหัวกับท้ายก่อน ส่วนหัวท้าย เราจะทำการหา R R ก็จะหาจาก R เนี่ยคือเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยส่วน 2 ก็จะเป็น 800 แล้วก็เราจะลบด้วย T ก็คือความหนา ความหนาคือ 8 ค่ะ มันก็จะได้คำตอบมาเท่ากับ 792 มิลลิเมตรค่ะ ต่อไปหาที่ซิกมา1จะให้ซิกมา1เนี่ยเท่ากับซิกมา2จะเท่ากับ PR ส่วน 2T ก็จะเท่ากับ P คือ 0.6 R คือ 792 ส่วนด้วย 2 คูณ T T คือ 8 จะได้คำตอบเท่ากับ 29.7 ค่ะ ต่อไปทำการหา tau max ซึ่งเราก็จะสามารถหา tau max ได้จาก tau max เนี่ยจะเท่ากับ 1 ส่วน 2 ซิกมา 1 ก็จะได้คำตอบเป็น 14.85 ค่ะ เราได้ส่วนหัวส่วนท้ายแล้ว ต่อไปเราก็จะมาดูส่วนที่เป็นถังตัวทรงกระบอกนะคะ เขียนก่อนว่าตัวถัง ทรงกระบอก ก็ค่ะ เหมือนเดิม T เนี่ยก็เท่ากันก็คือ 8 R เราก็หามาได้แล้วก็คือ 792 ต่อไปเราก็จะหาซิกมา1เนี่ย ก็จะได้ซิกมา1เท่ากับ PR ส่วน T ก็จะเป็น P ที่เขากำหนดมาก็คือ 0.6 R ที่เราหามาได้คือ 792 ส่วนด้วย T T ก็คือ 8 ค่ะ คิดเลขออกมาจะได้เป็น 59.4 MPa โอเคค่ะ ต่อไปหาซิกมา2ก่อน จะหาซิกมา2เนี่ยได้จากซิกมา1ส่วน 2 คิดเลขออกมาแทนค่าเข้าไปจะได้เป็น 29.7 เมกะปาสคาล ค่ะ ต่อไปจะทำการสร้างวงกลมโม เราก็จะกำหนดก่อนเลยว่า หาซิกมาเอเวอเรจก่อน เราจะได้ซิกมาเอเวอเรจเนี่ยคือเราจะเอาซิกมา1บวกกับซิกมา2แล้วก็ส่วนด้วย 2 ก็จะเป็น 59.4 บวกกับ 29.7 ส่วน 2 จะเท่ากับ 49.55 เมกะปาสคาล โอเคค่ะ ต่อไปทำการหา R R ก็คือ 1 ส่วน 2 คูณกับซิกมา1ลบซิกมา2เราก็จะได้ R จะได้คำตอบมาเป็น 14.85 เมกะปาสคาลค่ะ ค่ะ ต่อไปเราก็จะมาเริ่มวาดวงกลมโม ขออนุญาตประมาณเป็นช่องแล้วกันนะคะ โอเค ให้กำหนดจุดนี้ เป็นจุด 00 ต่อไปเราจะรู้ได้ยังไงว่าจุดไหนเนี่ยเป็นจุด C เราก็สามารถดูจุด C เนี่ยได้จากระยะของซิกมาเอเวอเรจที่เราหามาข้างต้น ค่ะ เราก็จะได้ออกมาก็คือ 49.55 โอเค แล้วทำการนับออกไป 49.55 โดยประมาณ 1 2 3 4 ก็จะได้อ่ะ 49.55 ประมาณนี้ ค่ะ เป็นจุด C โอเค ต่อไป เราทำการหาว่าวงกลมเนี่ยมันกว้างแค่ไหน เราก็จะต้องใช้ซิกมา1กับซิกมา2เนี่ยมาช่วย ก็จะได้เป็นซิกมา1เนี่ยที่เราหามาเมื่อกี้ก็คือ 59.4 โอเค เราก็จะได้อ่ะนับออกไปเลย 59.4 เป็นให้เป็นซิกมา1 ค่ะ ต่อไปซิกมา2ก็คือ 29.7 นับออกมาประมาณ แล้วก็จะได้ประมาณนี้ โอเค ค่ะ แล้วก็จะเป็นซิกมา2หลังจากนั้นเราก็สามารถวาดวงกลมได้นี่ โอเค ค่ะ ก็คือ เราเนี่ยจะทำการหาจากที่โจทย์ให้หา ก็คือโจทย์เนี่ยให้หาความเค้น ก็คือเริ่มกอไก่กันเลยก็คือหากอไก่ ความเค้นตั้งฉากกับแนวรอยเชื่อม ก็คือซิกมา W เนี่ยเท่ากับซิกมา average ลบด้วย R cos 40 องศา เพราะว่าจากโจทย์เนี่ย โจทย์เขากำหนดให้มาว่าเบต้าเนี่ยเท่ากับ 20 ก็คือขออนุญาตกลับไปที่รูปก็คือ รูปเนี่ยเราจะให้ตรงนี้เป็นให้เป็น x prime ตรงเนี้ยตรงองศาเนี่ยมันจะเท่ากับ2เซตาจะเท่ากับ 40 องศาค่ะ โอเค จากนั้นเราก็จะคิดได้ คิดต่อเป็นซิกมาเอเวอเรสที่หามาเนี่ยก็คือ 49.55 ลบด้วย r คือ 14.85 cos 40 องศา จะได้เท่ากับ 38.17 MPa ค่ะ โอเค ต่อไปข้อขอไข่ เขาให้หาความเค้นที่ขนานกับรอยเชื่อมค่ะ ก็คือมันคือ tau W เท่ากับ R sin 40 องศา จะเป็น 14.85 sin 40 องศาเนี่ย เท่ากับ 9.54 MPa ค่ะ ก็จะได้คำตอบของทั้งสองอัน ขอบคุณค่ะ